อ่ะพี่อ๋อจะให้อ่านสิ่งที่เขาบอกว่าเอามาประยุกต์เอามาใช้หลากหลายรู้แบบว่าแค่คำนี้คำเดียวอะพี่อ๋อก็ทำให้เห็นเลยว่าคนคนนี้ไร้ความละเอียดตัวเลขที่เขาพูดถึงคือการคำนวณหรือพูดถึงตัวเลขหรือพูดถึงทักษะพูดถึงตัวเลขพูดถึงการคำนวณพูดถึงทักษะได้สามอย่างเลยนะเขาพูดถึงอะไรมีใครในนี้รู้ไหมว่าคืออะไร ไม่มีใครรู้เลยสรุปมันเขียนให้ใครอ่านอ้าวแล้วพวกมึงยังบอกว่ามันรู้ทำอันนั้นสามารถพูดได้ว่าคนคนนี้มีความรู้เนาะเขามั่นใจตรงไหนที่เขาโชว์ความมั่นใจตรงไหนที่เขาพูดว่าเขาเก่งรู้ไหมว่าอาทิตย์สามคนทำให้พี่อ๋องงมากเพราะว่าที่พี่อ๋ออ่านพี่อ๋อมองไม่ออกเลยว่าคนคนนี้เก่งขึ้นหรือเปล่าดูอะไรนะเพราะเวลาหนูพูดว่าทำจนมีความถนัดเช่นเรื่องตัวเลขเขายกเรื่องตัวเลขขึ้นมาใช่ไหมใช้ซ้ำๆใช่ไหมใช้บ่อยๆใช้จนคล่องเขาเชื่อว่าความรู้และความสามารถเขาว่าเกิดจากสิ่งนี้ไม่ใช่เกิดจากความคิด
เขาเชื่อจากการ
นั่นคือข้อที่หนึ่ง
การการฝึกเหรอ
no เขาเชื่ออย่างนั้นและเขาพูดว่าเอามาใช้หลากหลายคุยกับช่างคุยงานคุยกับลูกแต่เชื่ออะไรอย่างปะไอ้คำเนี้ย
ตัวเลขเป็นตัวบังตัวนี้ทั้งหมดป่ะ
กูยังนึกไม่ออกเลยว่ามันใช้ในเรื่องของตัวเลขคำนวณหรือมันใช้ในตัวเลขของทักษะหรือมันใช้ในเรื่องของตัวเลขในการใช้เพราะเวลาเราพูดว่ามาตรฐานสองต่อหนึ่ง สองต่อสองมันก็คือตัวเลขทั้งหมดคือตัวเลขมึงไม่มีคำอธิบายของคำว่าตัวเลขแสดงว่าคนคนนี้มีความละเอียดไหมไม่มีความละเอียด